ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการสามคนอลเวง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามคนอลเวงครับผมพิธีกรประจำรายการครับดีเจจอห์นจัดนะครับแล้วก็วิทยากรประจำรายการของเราสองท่านเช่นเคยนะครับอาจารย์สศิวลึงนะครับสวัสดีอาจารย์สศิวลึงครับ
สวัสดีดีเจจอมจัด และท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมเตือนคุณหลายครั้งแล้วนะ คุณต้องแนะนำไอ้เสรูก่อน
อ๋อ
มันเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกธรรมดาโคตรด็อกเลย
โอเคครับอีกท่านหนึ่งครับก็คือดร.เสรูวงศ์มนทวยครับสวัสดีครับอาจารย์เสรูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดียนดร.เสรูวงศ์มนถวยนะคะที่จริงแล้วคุณจรจัดเขาก็แนะนำถูกกันนะคะยังไงก็ต้องให้
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยได้
ผมก็เรียงตามอายุไป
ใช่ค่ะคือเดียนก็ยังสาวๆอ้อๆอยู่นะคะเดียนก็ไม่ใช่พวกเกิดนานแต่ไร้ประโยชน์นะคะเดียนถึงว่าจะเกิดรุ่นลูกรุ่นหลานของอาจารย์สศิวลึงเองแต่เดียนเองก็
ยังไม่ทันไรเลยกลับซะแล้วครับ
ถือว่า เป็นบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศนะคะก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผมก็สำหรับในสัปดาห์นี้เราก็ อยากจะชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเราควรจะโหวต yes โหวต no หรือว่าที่มีการออกมารณรงค์หรือว่าห้ามรณรงค์ก็ตามแต่ครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกจุดยืนไม่รับนะครับแต่คุณสุเทพบอกว่ารับนะพรรคเพื่อไทยก็ไม่รับนะครับแล้วทีนี้ผลมันจะออกมายังไงในมุมมองของอาจารย์ดร.เสรูเนี่ยมันจะออกมารูปแบบไหนกันแน่หรือว่าควรจะเป็นไปแบบไหนครับว่าไป yes หรือ no หรือเขาว่าต้านโกงปราบโกงด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้จริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ คือสำหรับเรื่องราวของรัฐธรรมนูญนี่นะคะ
ครับ
มันก็มีคนออกมาพูดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดทั้งนักวิชาการตัวจริงนักวิชาการตัวปลอมทั้งพวกอยากจะเป็นนักวิชาการก็เยอะ
ครับ เอามีเยอะ
ค่ะแล้วทีนี้ออกมาพูดเสียหายเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่นะคะเดียนก็เคยพูดหลายครั้งแล้วในรายการหรือที่อื่นๆเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งเท่าที่เคยมีมา
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
อย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดก็ถูกนะคะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีฉบับหนึ่งเลย
ทำไมถึงว่าดีอย่าง
อาจจะบอกว่าอาจจะไม่ดีที่สุดแต่มันก็ดีกว่าหลายๆฉบับที่มันเป็นมาที่มันเปิดโอกาสให้นักการเมืองเข้ามาโกงกินมันเปิดโอกาสให้กับนักการเมืองได้แก้กฎหมายเพื่อที่จะเอื้อผลประโยชน์ต่อพรรคพวกเองการที่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาบอกว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเดียนไม่เคยได้ยิน เดียนเคยได้ยินแต่ว่าเนื้อหาบางส่วนเขารับไม่ได้เฉยๆแต่การประชุมของพรรคแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้
ถ้ามีการแก้ให้ตรงใจเขาเขาก็รับได้ใช่ไหมครับ
ที่จริงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้เดียก็ไม่เห็นว่าจะมีข้อเสียหายอะไรนะไม่รู้จะไปแก้ตรงไหนกัน
มีประหารชีวิตนักการเมืองโกงอะไร
อ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วคือนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศชาติจะต้องทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าโดยที่ไม่หวังถึงผลประโยชน์ส่วนตัวแต่มันก็มีพวกนักการเมืองสปีชีส์ใหม่นะที่มันเกิดขึ้นมาในสารระบบการเมืองของไทยเนี่ย
ครับ ครับ
นั่นก็คือพวกทักษิณชินวัตร
โอ
พรรคเพื่อ้ไทย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพวกนี้นะคะมันทำให้ระบบการเมืองการปกครองของไทยเนี่ยมันป่นปี้มันไปย่ำยีมันเข้าไปทำลายมันทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะทำให้นักการเมืองใสสะอาดบริสุทธิ์ต้องการรักษาไว้ถึงงบประมาณบริหารประเทศชาติทุกบาททุกสตางค์ไม่ให้มันบิดเบี้ยวไม่ให้มันหายไปไหนนะการออกกฎหมายให้ประหารชีวิตนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันเดียนเห็นว่าสมควรเป็นอย่างยิ่ง และอยากจะให้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยว่าต้องประหาร7ชั่วโคตร
เราชี้ชัดๆไปเลยไหมครับดรว่าเรียกว่าฉบับปราบทักษิณเลยไหมครับ
ไม่ใช่ปราบทักษิณคุณอย่าไปพูดอย่างนั้นสิทักษิณมันไม่มีค่าพอขนาดที่จะไปเอารัฐธรรมนูญฉบับเขียนเพื่อมันรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาเขียนไว้เป็นกรอบสำหรับนักการเมืองทุกๆคนจะต้องมีคุ้ณธรรม
เอาเหรอ โอ ไม่ว่าเป็นคนไหนก็ตาม
จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมต้องมีบรรทัดฐานในการบริหารประเทศ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเข้ามาแล้วจะมาโกงมากินงบประมาณภาษีประเทศชาติที่พวกดินเดียนคนกรุงเทพ
ประหารหมดนะครับใครโกง
ใช่ที่เสียเข้าไปภาษีนี่นะคะไม่ใช่ว่าเอาไปให้พวกเขาเนี่ยเอาไปเสพสมกันเอาให้บริหารประเทศก็ต้องบริหารประเทศฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการประกาศจริงๆนะคะ
ครับ
เดียนอยากจะให้ในส่วนของการประหารชีวิตนักการเมืองที่โกงกินเนี่ยมีผลบังคับใช้ย้อนหลังกลับไปด้วย จะได้ไปขุดโคตรเหง้าศักราชของทักษิณชินวัตรมาฆ่าด้วย
กฎหมายมัน บังคับใช้ย้อนหลังไม่ได้นะ
ฮะ
มันบังคับใช้ย้อนหลังไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ ตอนรัฐประหารตอนปี49ก็ไม่เห็นหรือไงยังสั่งยุบพรรคไทยรักไทยย้อนหลังได้เลยทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อกฎหมายพวกเดียนเป็นคนเขียน
อ๋อ นี่มันเป็นโมฆะไปแล้วนี่ครับที่เขาเพิ่งประกาศ
แล้วพรรคมันยุบไปยัง
ยุบไปแล้ว
นักการเมืองโดนตัดสินหรือยัง
โดนแล้ว
ฉะนั้นก็แล้วแต่สิมันทำได้ทำไมจะทำไม่ได้คนดีทำอะไรก็ได้นะฮะ
โอเคงั้นก็มาฟังทางอาจารย์สศิวลินบ้างว่ามีความเห็นยังไงกับรัฐธรรมนูญฉบับเขาเรียกว่าปราบโกงหรือว่าฉบับอะไรอย่างเงี้ยที่ดร.ศิวลินก็ยืนยันว่ามันดีแน่ๆประชาชนก็ต้องช่วยกันผลักดันมันถึงจะทำให้นักการเมืองเลวร้ายออกไปจากระบบให้หมดนะครับก็อาจารย์สศิวลินมีความเห็นว่ายังไงกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยนะต้องย้อนนิดนึงที่ท่านดร.เสรีท่านพูดละเอียดเรื่องโกงต้องประหารชีวิต
ครับ
คำว่าโกงหรือทุจริตเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐาน
ฮะ
ไม่ใช่สักแต่ชี้หน้าคนอื่นว่าโกง การโกงการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยนะ ไปกล่าวหาทักษิณมันอยู่5 ปี สารพัดกล่าวหาเรียกว่าเป็นเล่มๆพิมพ์หนังสือรู้ทันทักษิณโดยเจิมศักดิ์ปิ่นทองขายดิบขายดี
ฮะ ฮะ
เอาผิดได้ไหมเอาผิดเรื่องเดียวเซ็นชื่อในบัตรประชาชน ให้เมียไปประมูลซื้อที่ดินไม่ใช่ซื้อธรรมดาไปประมูลซื้อที่ดินนะ
อื ม
เสร็จแล้วเนี่ยประมูลเสร็จเขาก็เอา เงินมาคืนเอาที่ดินกลับไปแถมดอกเบี้ยให้ด้วย
ฮะ
ไอ้คนซื้อไม่ผิดไอ้คนที่เป็นสามีซึ่งไม่รู้เรื่องอะผิด เนี่ยทุจริต
ก็ตัดสินไปแล้วนะ
การทุจริตมันจะตัดสินกันเรื่องของมึงนะกูถามมาคำนึงนะ การทุจริตต้องมีคนได้ประโยชน์และคนเสียประโยชน์
ครับ
ไอ้ประเภทที่หาว่าเขาทุจริตประเทศมันเจริญเอาเจริญเอาหาว่าเขาโกงอ่ะจนไอ้พวกที่มันชอบทักษิณมันบอกอยากให้ทักษิณกลับมาโกงอีกทีนึง โกงแล้วประชาชนได้ดีอ่ะ
ไม่ยอมรับการโกงแน่นอน
โกงแล้วชนะ เขาพูดประชด การโกงต้องให้ประเทศชาติชิบหายจริงไหม นักการเมืองโกงประเทศชาติเจริญมันมีไหมวะไอ้ประยุทธ์ไม่โกงแต่ประเทศชาติชิบหาย ภูมิพลไม่โกงแต่ประเทศชาติชิบหายมันรวยคนเดียวอะรวยที่สุดในโลกแล้วบอกว่าให้ประชาชนพอเพียงอันนี้คือการโกงครับ มึงเข้าไปเสียภาษีจริงไหมไอ้เสรูกูถามมันคำนึงนะ สำนักงานภาษีได้เสียภาษีไหมไม่เสียเป็นของรัฐอ้างไปเรื่อย เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าโกงนะ มันจะต้องมีการพิสูจน์มีผู้เสียหายครับ
ครับ
ผมถามคุณว่าแล้วคุณไปบอกคนอื่นโกงเลยซุกคุณเลยสารพัดมันมีใครเสียหายไหม
เขาก็มีคนชี้มูลจากคตสตงมีรัฐเสียหายครับ
ชี้มูลเนี่ยนะ ไอ้การทุจริตผมถามคุณนะ
ครับ
ไอ้ที่ตะกี้คนก็พูดประชดไงว่าให้อยากให้มาโกงเพราะโกงแล้วประเทศเจริญมันไม่มี หาเรื่องหาเราเขาติติงไปทั่ว ถามไอ้เปรมไอ้เปรมคอยเอียงนะ กูถามมึงคำมึงอยู่บ้านอะไรสี่เสาบ้านของใคร ค่าน้ำค่าไฟมึงไม่เสียนะ มึงเก็บเงินเดือนเป็นประธานองคมนตรีแสนกว่าบาทไม่ได้เป็นฟรีๆแสนกว่าบาทมึงเป็นรัฐมนตรีอีกแสนกว่าบาทนะ มึงอยู่ที่นี่แล้วนะกรุงเทพเงินเดือนมึงเป็นล้านมึง ที่ปรึกษาไอ้ซีพงซีพีที่ปรึกษาโรงงานภาษาเอทีนี่ของไอ้ศรีเจริญน่ะ
ครับ
ไอ้ที่จันทร์โอชามันนั่งกี่ตำแหน่งอย่างที่เขาบอกเกือบ20 ตำแหน่งกินเงินเดือนหมดเลยโกงไหม กูถามมึงนั่ง20 ตำแหน่งเลย มึงนั่งตำแหน่งมึงต้องทำงานให้คุ้มใช่ไหม
ฮะพาร์ทไทม์ฟูลไทม์
ไปนั่งเป็นประธานโอทาไอ้นี่คือการโกง มึงโกงเวลาโกงโอกาส มึงนั่ง20 ตำแหน่งต้องมีคนมา20 คนมานั่งแล้วทำงานเต็มที่ใช่ไหมมึงคนเดียวไม่ทำยี่เลยสิ่งที่มึงทำคือทำให้ประเทศชาติเสียหายมึงนั่งที่ไหนก็ชิบหายแล้วเพราะอะไร ประเทศชาติถูกตัด GSP เขาไม่คบค้าสมาคมย้ายฐานการลงทุนไปเวียดนามหมด
แต่เขาไม่ได้ร่างเองนะครับก็มีคนทีมงานคอยร่างก็อาจจะมีส่วนดีส่วนอะไรก็ได้ครับ
มันก็คือมันตั้งเงินของมันเองประยุทธ์มันไม่ได้ตั้งเองมันคงไม่รู้จักทุกคนหรอก แต่มันเป็นทีมงานที่ยึดอำนาจก้มหน้าประชาชนซึ่งมีกษัตริย์เป็นประมุข ทีนี้มาพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญที่คุณดีเจจอนจัดพูดเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้ ฉันบอกตรงๆนะ เป็นเรื่องน้ำเน่ายิ่งกว่าปลาร้าค้างปี
ครับ
ไม่มีประโยชน์ ภาษาพระเรียกว่าวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดวงจรอุบาท ตอนนี้มันร่างรัฐธรรมนูญ2559 60ก็ไม่รู้นะ
ฮะ
2550เขาเรียก
ฮะ
รัฐธรรมนูญหัวคูณ
อุ้ย
ไม่ต้องไปผันเพราะมันจะเป็นคำหยาบใช่ไหมเพราะว่ามันตั้งมันเฮงซวยขนาดเฮงซวยมันยังฉีกเพื่อทำให้เฮงซวยยิ่งขึ้น
อ่า
ไอ้พวกแสดงก็อ้างว่าเอา40แล้วกันดี ผมถามว่า40นะมันก็มีกษัตริย์จริงไหม กษัตริย์อยู่ในกฎหมายมีมาตรา112มีกฎอัยการศึกมีศาลรัฐธรรมนูญมีองค์กรอิสระมีพรบสภากลาโหมมีทุกอย่าง แพ้ไม่รู้จักแพ้ แล้วมันล่างอันนี้นะ คือประชาชนไม่มีทางชนะ เลือกอะไรมาก็แล้วแต่นะองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญกองทัพมันใหญ่กว่ารัฐบาลรวมทั้งกษัตริย์ รัฐบาลที่ประชาชนเลือกเป็นองค์กรที่เล็กที่สุดไง ย้ายคนแค่คนเดียวก็ไม่ได้ถือเปลี่ยนสีใช่ไหม
ฮะ
ทำเรื่องที่มันถูกต้องกฎหมายสุดคือแก้รัฐธรรมนูญให้สวการเลือกตั้งก็ผิด ช่วยชาวนาก็ผิดครับ ทำเรื่องความก็ผิดแล้วถามว่ามึงจะเลือกไปทำไม เพราะรัฐธรรมนูญก็คือไม่ใช่รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับที่มันกำลังร่างเนี่ย
ฮะ
ประชามติก็เหมือนไม่ประชามติเพราะมันห้ามคัดค้าน
อ่า
รัฐธรรมนูญเลือกตั้งก็มีความหมายเพราะเลือกตั้งก็เหมือนไม่เลือก เลือกไปก็ไม่มีประโยชน์เลือกไปก็ไม่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นไอ้การมาเขียนเรื่องพวกนี้นะมันก็คือวงจรอุบาท วนอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนหรอก
อาจารย์โสจะแนะนำให้ชาวบ้านเขาทำยังไงกับการไม่เอาอะไรฉบับนี้เหรอครับถ้าเกิดบอกว่าไม่ดีขนาดนั้นนะ
ฉันเห็นด้วยการโหวตโนแต่ไม่ใช่โนธรรมดานะ คือ no monarchy
อุ้ย
ไม่มีกษัตริย์อีกแล้วไม่มีระบอบนี้เพราะอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
เพราะถ้ายังมีกษัตริย์มันมีต้นตอความชั่วร้ายมี112อ่ะรัฐธรรมนูญไทยมันห้ามแก้หมวดกษัตริย์ หมวดกษัตริย์คืออะไรครับ หมวดกษัตริย์ของประเทศนี้นะ กษัตริย์มีอำนาจมากกว่าประชาชนเพราะกษัตริย์นี่มีสิทธิ์วีโต้กฎหมายคือถ้าไม่ลงพระปรมิไทยนะ ถ้ากษัตริย์ไม่ลงปรพิไทย90 วันต้องเสนอกฎหมายใหม่
ฮะ
ต้องใช้มติ2 ใน 3เสนอขึ้นไปใหม่ซึ่งในประเทศไทยไม่เคยมี เพราะถ้าเสนอขึ้นไปใหม่โดน112หาว่าบิดพระบรมเดชานุภาพจริงไหม
อุ้ย
จริงไหม
ครับ
แล้วถ้าสมมติกฎหมายผ่านกษัตริย์ไม่เซ็นก็ตก กษัตริย์ไม่เซ็นไม่ใช่วีโต้กลับ แก้ไขรัฐธรรมนูญกษัตริย์ไม่เซ็นให้ศาลออกมาตัดสินว่าผิด อะไรที่กษัตริย์ไม่เซ็นมันก็ใช้องค์กรอิสระศาลชี้ว่าผิด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องถึงกษัตริย์ไม่ต้องใช้ครับไอ้วีโต้ที่ว่ากษัตริย์ไม่เซ็นแล้วต้องใช้เสียงไม่ต้องใช้ครับ เพราะมันมีองค์กรอิสระสารพัด
ครับ
ขนาดรัฐบาลย้ายเลขาธิการความมั่นคงซึ่งเป็นคนวางแผนเข่นฆ่าเสื้อแดงด้วยนะ
ฮะ
ยังย้ายไม่ได้หรือจะเลื่อนไปทำไมหลักนี้ก็คือว่า ระบอบนี้ ระบอบที่มีกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย ระบอบที่มีกษัตริย์รับรองการยึดอำนาจ ระบอบที่กษัตริย์สั่งศาลให้ล้มล้างการเลือกตั้งยุบพรรคการเมือง ถ้ายังมีระบอบนี้อยู่ครับ ไม่มีประโยชน์ สักแต่ว่ามีการเลือกตั้งมันสักแต่ว่าเอาผักชีลอยหน้าของยังเน่าอยู่กินท้องเสียเหมือนเดิมจริงไหม คุณจะแก้ที่เนื้อมันแก้ที่หลักหรือคุณจะขอไปที ให้มันดูดีให้มีการเลือกตั้งเพื่อที่เขาจะคืนสิทธิคุณก็วนอยู่ที่เดิม เพราะตอนนี้ไม่ใช่การเจรจาต่อรอง ไม่เหมือนคณะราษฎรรัชกาลที่7นะ
ฮะ
ตอนนี้ประยุทธ์มันจะแช่แข็งประเทศไทยมาตั้งการเปลี่ยนผ่าน
อ่ะครับก็ทางดรเซรูมีความเห็นว่าไงครับทางอาจารย์สอศิวลึงแกไม่ยอมรับอะไรเลยกับฉบับนี้ครับเพราะว่าแกบอกว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าไม่ยอมให้ออกมาออกเสียงแกจะเอาแบบ no no monarchy ไปเลยโอ้แกไปไกลเลยครับ
ค่ะคือถ้าเกิดมีความคิดแบบนี้นะคะเดียนเสนอได้อย่างเดียวค่ะ
ฮะ
น่าจะไปอยู่แถวเกาะกาลาปากอสนะคะไปอยู่กับพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะค่ะ
ที่มีเต่ามีอะไร มังกรคอโมโดหรือเปล่า
คล้ายๆตัวนี้นะคะเห็นอยู่แถวธรรมศาสตร์เยอะ นะคะ
อ๋อ
คือ รัฐธรรมนูญนี่นะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ฮะ
ถ้าเกิดคุณไม่รักกฎหมายสูงสุดของประเทศแล้วคุณจะเอาอะไร
ปกครองกันยังไง
คุณจะปกครองกันยังไงถามว่าคนอย่างพวกคุณมีปัญญาที่จะปกครองตัวเองได้เหรอ
อ๋อ
เสื้อแดงมีปัญญาปกครองตัวเองไหมจบป .4 ป .5 ทำไร่ทำนารู้เรื่องการเมืองหรือเปล่ารู้เรื่องการปกครองรู้เรื่องรัฐศาสตร์ไหม ในสมองเนี่ยคิดแค่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งจะกินอะไรใช่ไหมคะ
อืม ความอดอยากเป็นทุนเดิม
คือพวกนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าต้นทุนทางครอบครัวต้นทุนทางเศรษฐกิจชุมชนครอบครัวเนี่ยครับมันต่ำเพราะไปหลงเชื่อคารมคมคายของนักการเมืองลิ้นสองแฉก
ฮะ ฮะ
คิดว่าตัวเองโอ้โหมี30 บาทรักษาทุกโรคมีกองทุนหมู่บ้านและ1
อืม
ล้านบาทแล้วชีวิตจะดีขึ้น กลับกลายว่าคุณไปดูนะคุณจรจัดฮะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
กองทุนหมู่บ้านละ1 ล้านบาทบางหมู่บ้านเนี่ยล้ม
โอ้
บางครอบครัวเป็นหนี้ยิ่งกว่าอีกเพราะว่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อว่าประชาชนไม่ยึดหลักการเศรษฐกิจพอเพียง
ฮะ
หลงไปตามกระแสโลกาภิวัตน์
ไปซื้อมือถือซื้ออะไรพวกนี้นะ
ซื้อ iPhone 5 มีแล้วไม่พอใจเอา iPhone 6 ใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ยคือสันดานของนักการเมืองที่มันปูพื้นฐานความกระหายอยากในเรื่องของทุนนิยมให้กับประชาชนทำให้เสียนิสัยเสียสันดานเข้าใจไหมฮะต้องส่งไปเรียนใหม่นะพวกนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งนี่นะเห็นอาจารย์สอจุลึงพูดเรื่องราวของทักษิณว่าไม่มีความผิดเป็นคนสะอาดบริสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ ฮะ ฮะ ฮะ
อย่าลืมนะฮะทักษิณแล้วผิดถ้าไม่ผิดจริงหนีทำไม ใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าคิดว่าตัวเองถูกกลับมาสู้คดีสิกลับมาขึ้นศาลสิกลัวทำไม
ถูกจริงจะกลัวทำไมอ่ะ
ใช่ถูกแล้วกลัวทำไมหนีทำไม
อ่า
อีกอย่างหนึ่งนี่นะคะพูดถึงเรื่องราวของสำนักงานพระศรีสมหากษัตริย์
อ่ะ
สำนักงานพระศรีสมหากษัตริย์เป็นของรัฐโดยกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
จะไปบังคับให้เสียภาษีมันเป็นไปไม่ได้มันขัดต่อหลักกฎหมาย
อยู่ในกระทรวงการคลังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดคุณอยากจะให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เสียภาษีง่ายนิดเดียวตอนยิ่งลักษณ์อยู่ทำไมไม่แก้กฎหมาย
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วจะมาพูดฟื้นฝอยหาตะเข็บทำไม
ทีนี้เรามาพูดใช่ไหม
ที่ตัวเองมีอำนาจไม่ทำและเสือกมาพูด ตัวเองพูดไม่ได้ก็ส่งริ้วล้ออย่างอาจารย์สอนศิลงมาพูด
อืม อ๋อครับ
มันน่าหมั่นไส้มากคนพวกนี้นะ
จริงๆเป็นเรื่องที่มีอำนาจแล้วไม่ยอมทำอ๋อ
ใช่ไงแล้วเวลาไม่มีอำนาจแล้วมาเห่าว่าหอนหาเพื่ออะไรเหมือนพวกหมาเห่าไปตองแห้งหมาเห่าปลากระป๋องไม่ประโยชน์อะไรค่ะ
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งนี่นะไปพูดถึงพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ว่าอยู่บ้านหลวงฟรี ท่านเป็นถึงประธานองคมนตรี
เป็นพระราชอำนาจโดยตรงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พระราชอำนาจ
อ๋อไม่ใช่
เป็นสิทธิที่ได้รับการดูแลจากรัฐ
อ๋อ
รัฐมีเงินเยอะแยะมากมายเต็มหมดคุณจะไปสร้างบ้าน5 เสาเทเวศ6 เสาเทเวศก็สร้างไปสิ
เพราะเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ก็เป็นคนสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป็นบุคคลสำคัญและอีกอย่างหนึ่งแหมเป็นกระแนะกระแหนท่านบอกว่าท่าน กินเงินเดือนองคมนตรีเดือนละแสนเป็นที่ปรึกษาบริษัทนู่นบริษัทนี่ไม่เห็นทำงานหาเลยขอร้องเถอะนะคะที่ปรึกษาเขามีหน้าที่อะไรใช้ในการปรึกษา
ครับ
ถ้าไม่มีปัญหาจะมาปรึกษาเขาจะมาทำไมใช่ไหม
ก็ทำหน้าที่ปรึกษาได้แล้วจบแล้วใช่ไหม
ก็นี่อาจารย์สอนติหนูไม่เข้าใจเป็นคนโบราณน่ะเกิดในยุคหินฟลินสโตนและเสือกมาพูดเรื่องราวความเป็นปัจจุบันมันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ฮะ แต่นี้มันไม่ต้องไปเข้าไปหน้าออฟฟิศที่ปรึกษาตลอด24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหเสื้อแดงเองเนี่ยตอนนี้นี่เห็นออกมาเห่ามาหอนโอ๊ยเดี๋ยวใช้คำผิดหรือเปล่า
ฮะ พูดครับพูด
ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของรัฐธรรมนูญว่าจะโหวตนงโหวตโนอย่างนั้นอย่างนี้
ฮะ
เชิญเลยค่ะ ยังไงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ต้องมีการประกาศใช้ถ้าเสื้อแดงออกมาสร้างความวุ่นวายสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนมากนักเนี่ยเดียนจะเสนอให้พนักท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ต้องลงประชามติ
ฮะ
ประกาศใช้ไปเลยประหยัดงบประมาณแผ่นดินใช่ไหมฮะ
ใช้ไปเลยอ๋อ ไม่ต้องเสียเป็นพันล้านเพื่อไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ
ถูกต้องอ่ะฉะนั้นแล้วเดียนจะฝากไว้นิดนึงนะคะ
ฮะ
ก่อนที่จะพูดอะไรหรือจะคิดอะไรออกมาเนี่ยกรุณาใช้กลีบสมองในการพิจารณาด้วยไม่ใช่สักแต่พูดค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ ทั้งอาจารย์สอศิวลึงก็ได้ยินชัดชัดกันไปแล้วนะครับว่าเขาอาจจะให้ประกาศใช้เลยโดยไม่ต้องมีประชามติก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นอำนาจเต็มเขาอยู่แล้วนะครับแล้วทางอาจารย์สอศิวลึงมีความเห็นว่ายังไงฮะ
ก็ถูกของมัน มันประกาศใช้ไปเลยแต่นี่มันก็หลอก
อ้าว
มันจะประกาศก็ประกาศไปสิจะมาหลอกทำไมมันหลอกให้ประชาชนเนี่ยไปหลง ตามในวิธีแรกมันให้บวรศักดิ์
ฮะให้โทรศัพท์บ้างครับ
เขียนร่างเองก็ล้มเองเล่นละครว่ามีชัยมาใหม่ไอ้บวรศักดิ์ไม่พอใจงอน
อ่า
แล้วก็มาบอกว่ายังไงก็มีเลือกตั้ง
ฮะ
ตอนนี้ก็รอว่า7 สิงหาเอาสมชายศรีสุริยกรออกมาไล่จับคนที่คัดค้านเถียงกันไปเถียงกันมาว่าจะออกความเห็นยังไง ซึ่งมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนทั้งหมดมึงจะทำแล้วก็ทำ ประยุทธ์พูดเองว่าถ้าวุ่นวายเดี๋ยวก็จัดการเลยมันก็มีอำนาจอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้คือมันหลอก
ฮะ ครับ
มันหลอกมันลอก ให้ที่บอกว่าเปรมอยู่บ้านเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะ มึงก็กินเงินเดือนกับคนที่มึงไปปรึกษาจริงไหม
ฮะ
ปรึกษาอะไร บอกว่าสิ่งที่เป็นทำชัดเจนที่สุดก็คือออกมาปลุกระดมให้ทหารยึดอำนาจใช่ไหม
เขาแค่บอกว่าเป็น
มันพูดชัดเจนว่าทหารเนี่ยเปรียบเสมือนม้า ม้าไม่ใช่ของจ็อกกี้รัฐบาลแต่ม้าเป็นของพระราชา ไอ้เปรมนี่เป็นคนเปิดโปงว่าทหารเป็นของในหลวง ใช่ไหม มันมีหน้าที่กินเงินเดือนประชาชนเพื่อมาปล้นอำนาจประชาชนเหรอ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าบอกว่าเป็นของรัฐก็โอนเป็นของรัฐไปเลยดิจริงไหม
เขาบอกอยู่ในควบคุมของรัฐอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ไปอ่านดูนะมันเรื่องปัญญาอ่อนง่ายๆนะ
ยังไงครับ
ก็คือตั้งให้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นกรรมการสำนักงานทรัพย์สินแต่ที่เหลือทั้งหมดส่วนใหญ่โดยรับผู้จัดการเนี่ย
ครับ มาจาก
กษัตริย์เป็นคนตั้ง
ว่า
แล้วที่สำคัญคือว่าจะเซ็นเบิกจ่ายทั้งหลายแหล่เนี่ย อำนาจของกษัตริย์เท่านั้น
ก็คือถ้าไม่มีพระประวัติชัยไม่สามารถเบิกในส่วนของหน้าทรัพย์สินได้
ไม่มีจ่ายไม่ได้100-200 บาทก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญก็คือว่าจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้ยกเว้นแต่จะได้รับพระบรมราชานุญาตหมายความว่าถ้าเธอเป็นคดีกันนะเธอชนะความโอนไม่ได้ไม่มีทางชนะบังคับคดีไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับ
สำนักงานทรัพย์สินและทรัพย์สินทั้งหมดใช้จำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้จะบังคับทุกทางไม่ได้ยกเว้นได้พระบรมราชานุญาต
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมีความเป็นกษัตริย์ก็คือแพ้อย่างเดียวเพราะศาลเป็นศาลของกษัตริย์
ง่ายๆก็คือธุรกรรมการเงินใดๆที่สำนักงานทรัพย์สินได้กระทำทั้งหมดก็คือต้องมีพระบรมราชานุญาตเท่านั้น
ใช่
ไม่เกี่ยวกับรัฐใดๆทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวเลยแล้วคนจำหน่ายจ่ายแจกเธอจะเป็นเจ้าของตกว่าเธอมีอำนาจจ่ายแต่รัฐไม่มี
อ๋อครับครับ
แล้วที่บอกว่าทักษิณน่ะทำไมหนีคดี
ไม่ยอมมาสู้นะครับ
เพราะไม่มีความเป็นธรรมถามว่าทำไมรัชกาลที่9หนีคดีตอนยิงร.8หนีไปทำไมตั้ง4 ปีแล้วตาบอดกลับมาเนี่ย
โอ้ยไปเรื่องนู้นไม่ได้ตอบเรื่องที่ทักษิณไม่มาสู้คดีนะครับ
จะสู้ได้ยังไงมาศาลเดียวอะแล้วไอ้ตัวเรื่องไม่ผิดน่ะ
ฮะ
ตัวเรื่องคือเมียซื้อที่ดินประมูลซื้อไม่ผิด
ฮะ
แต่ผัวไปเซ็นชื่อผิดซึ่งมันชัดๆหลักฐานอย่างหนึ่งนะถ้าผิด
ครับ
ถ้าเป็นคดีจริงๆถ้าผิดจริงๆนะทำไมต่างประเทศเขาไม่จับให้เพราะมันเป็นเรื่องกลั่นแกล้งทางการเมืองทุกคนก็รู้ ผมถามว่าถ้าอย่างนี้ผิดในหลวงผิดเป็นร้อยร้อยเท่าเลย ทุกคนผิดหมดนะถ้าเรื่องแบบนี้ผิดใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอ้างกฎหมู่ บอกประชาชนไม่เคารพกฎหมายใช่ไหมแต่สิ่งที่คุณทำมันเป็นกฎหมายหรือเปล่าสภาที่คุณร่างกฎหมายมันมาจากไหนก็มาจากคุณแต่งตั้งเองมันเป็นสภาหรือเปล่า
ก็มีผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ
มันจะพูดเชี่ยวชาญยังไงก็ไม่ใช่กฎหมายมันต้องมาจากสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น เขามีรัฐธรรมนูญคุณไปฉีกคุณเคารพกฎหมายไหม คุณเคารพรัฐธรรมนูญไหม ข้อหากบฏเนี่ยคุณเคารพไหม มาตรา113ก็มีแต่คุณก็ยังเป็นกบฏ
มันจำเป็นครับ
มันไม่จำเป็นคุณอ้างไม่ได้คุณไปฆ่าคนตายว่าจะเป็นได้ไหม เพราะว่าปืนยิงหัวคุณว่าจะเป็นได้ไหม กฎหมายมาตรา113มันมียกเว้นว่าจำเป็น เพื่อความไม่สงบคุณยึดอำนาจมีไหมไม่มีกฎหมายพวกนี้ไม่มีการยกเว้นนะ
ฮะ
และถ้าน้องกลับกันเนี่ยนะ เวลากปปสมันชักดาบแบงคอกสร้างความวุ่นวายผิดมาตรา116ไม่ผิด
ฮะ
แต่เวลาเขาเรียกร้องความเป็นธรรมมันผิด116เพราะฉะนั้นมันเป็นการใช้กฎหมู่ที่อยู่เหนือกฎหมาย และที่สำคัญฉันขอเน้นนะ ใครจะโหวตโนก็ไปโหวต โหวตโนหรือโนโหวตมันก็คือซื้อเวลา
ฮะ
แต่สุดท้ายนะมันมาที่เดียวก็คือต้องมาที่ต้นตอปัญหา ก็คือศูนย์รวมของเผด็จการ แต่รัฐธรรมนูญฉบับไหนก็เป็นเผด็จการเหมือนเดิมเพราะมันอยู่ใต้กรอบเหมือนเดิมอำนาจทั้งหมดมันอยู่ที่กษัตริย์อยู่ที่กองทัพอยู่ที่ศาล มันแก้อะไรไม่ได้เพราะคนยึดอำนาจในตลอดเวลา
ฮะ
รัฐบาลไม่มีอำนาจ แก้กฎหมายไม่ได้อย่าว่าแก้112เลยกฎหมายพรบทรัพย์สินที่ไอ้ศรีรวมทุกข์ก็แก้ไม่ได้
ฮะ
อะไรก็แก้ไม่ได้ เอาไปขึ้นศาล ICC ก็ไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะศาลมันชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหมมันชี้ในทุกเรื่องขัดรัฐธรรมนูญย้ายคนคนหนึ่งมันชี้ว่าขัดเลย จะไปทำอะไรได้
ครับก็
เพราะฉะนั้นทางออกมันมีทางเดียวคุณต้องเลิกล้มกลไกระบอบนี้ถ้าไม่เลิกล้มมันก็จะแก้ไม่ได้จะยากจะง่ายผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าไม่แก้มันก็อยู่อย่างเดิม
ครับ
คุณจะบอกว่ามันยากคุณเป็นไปไม่ได้ก็อยู่อย่างเดิมครับ
โอเค ก็เดี๋ยวมาพักกันสักช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าจะเป็นประเด็นของเรื่องการใช้กฎหมายในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันนี้ของรคสช.นะครับพบกันในช่วงต่อไปครับผม
สามคนอลเวง
แค่คำว่าจ้าก็ผิดมาตรา112อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งพ้องรับรู้กันทั่วมันจับใส่คุกยัดข้อหาสร้างความหวาดกลัวลุอำนาจหน้ามือตามัวแต่กลัวโดนคนวิจารณ์แค่คำว่าจ้าก็สร้างปัญหาให้ชีวิตทำลูกไม่ได้แม่มึงก็ผิดโทษชีวิตใต้รัฐทหาร กลัวลูกเคลื่อนไหวคิดจับแม่ไว้เป็นตัวประกันนานาชาติเขาจึงประจานทหารของพระราชา